ผมได้ไอตั๋วสุ่มกาชามานะครับ ทั้งตั๋ว skill นะครับ แล้วก็ตั๋ว ชุดแฟร์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มนะครับ อันนี้เป็น ตั๋ว skill นะครับ ให้กับน้อง A แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสุ่ม ชุดกาชานะครับ ให้กับน้อง C กัน ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ อันนี้ผม ลืมอัดเสียงนะครับ ตอนตอนผมอัดคลิปเนี่ยผม อัดเสียงแยกนะครับ แต่ว่าผมลืมกดอัดเสียงก็เลย มาอัดเสียงแทรกใส่เอานะครับ ชุดที่เราได้นะครับ เป็นชุดแบบ rare ด้วยนะ tier นะครับ บวกเจ็ดดาว แล้วก็มี skill พิเศษนะครับ ability อะไรข้างล่างด้วย ต่อไปนะครับเราจะมาทำ quest กันนะครับ quest ที่เราจะต้องติด top สิบนะครับของชาร์ตในตลาดใต้ดิน ตรงนี้นะครับผมจะใช้ตั๋วนะครับ จะใช้ตั๋วในการ auto เพื่อให้เป็นระบบ auto นะครับการันตี perfect หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อคะแนนเต็ม แล้วก็เราจะได้ผ่าน quest นะครับ จะถามว่าทำไมนะครับ ทำไมผมถึงไม่ เล่นเองก็เพราะว่าการอัดเสียงแต่ละครั้งนะครับ เราจะต้องรอหนึ่งเดือนนะ อัดหนึ่งเพลงนะครับ เสร็จแล้วเราจะต้องรอหนึ่งเดือนในเกมเนี่ย เราถึงจะอัดเสียงได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าผมเล่นไปแล้วผมพลาดนะครับ แล้วผมไม่ติดอันดับเนี่ย เราก็ต้องมารออีกหนึ่งเดือนนะครับ
널 느껴도 이젠 난 웃음이 나. 또 혼자인 내가 난 익숙해져. 날마다 눈이 분 채 눈 뜨던 나도 더 없는 걸. 이제는 너 아닌 사람들과 쉽게 잘 어울리고 웃기도 하고 늘 너와 거닐던 길을 가도 널 보게 될까 두근대는 마음 없어. 마지막 했던 바보 같은 거짓말 영원히 너를 기다린단 그 말 고작 이만큼만 너를 기다릴 걸. 그 이럴 줄 몰랐어. 그 언젠가 또 많은 시간이 지나 너 아닌 다른 누굴 사랑해도 난 너에게 못 지킨 똑같은 그 말들을 말하겠지.
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คลิปนี้แหละคลิปที่ผมทำเป็น อี พี นะครับ ผมไม่ได้มา เล่นแบบ อะไรนะ ผมมาแบบเน้น quest นะครับ เน้นผ่าน quest เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะติด มีปัญหาในการติด quest นะครับ ติดนู่นติดนี่เนาะ ก็มาเล่นเป็นแนวทางให้ดูนะครับ ไม่ได้แบบ มาเล่นเป็นส่วนตัวนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยมาเล่นเป็นแนวทางให้ดูนะครับ อ่าตรงนี้นะครับ มันไม่ติด มันไม่ขึ้นว่าเราติดอันดับอะไรนะครับ แต่ว่ามันขึ้นการเสนอชื่อนะครับ ก็คือการเสนอชื่ออ่าชิงรางวัลนั่นเองนะครับ ส่วนซ้ายกับขวาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นบอทหรือว่าเป็นผู้เล่นนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเราแพ้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราผ่าน quest แล้วเนาะ แนะนำนะครับ ใครที่มีตั๋วในการ ในการการันตีนะครับ การันตี S เนี่ย ให้ใช้เฉพาะเวลาผ่าน quest เท่านั้นนะครับ ส่วนอันอื่นๆเนี่ยให้กดเองเนาะ โอเคครับ quest ต่อไปนะครับ เราก็ คอนเสิร์ตนะครับ เราจัด เราจะต้องจัดคอนเสิร์ตนะครับ หนึ่งสามหกศูนย์ อ่า ตรงนี้นะครับ ผมจะจัดเป็น สี่พันหกร้อย เลย แล้วก็สัก หนึ่งหมื่น นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเปิด auto ไว้เนี่ย เราจะใช้ตั๋วสีดำๆนะครับ ที่ผมซื้อมาใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วผมจะไม่กดนะครับ ผมจะไม่กดนะ เพราะว่าผมจะเอากดไว้ตอน อ่า ผ่าน quest นะครับ เหมือนเดิม นะครับ ถ้าผมกดเองมันก็จะไม่เต็มหลอดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใบนะครับ ใบตั๋วตรงนั้นนะ ใช้เฉพาะการันตีผ่าน quest เท่านั้นนะครับ อย่าไปใช้เล่นๆนะ โอเคนะครับ อีกสอง quest นะครับ ก็ประมาณว่า อ่า ให้น้องซีนะครับ ไปปรากฏตัวในภาพยนตร์นะครับ ภาพยนตร์ใดภาพยนตร์หนึ่งเนี่ย ตรง request นะครับ แต่ว่าตอนเนี้ย ยังไม่มี อ่า request โผล่มานะครับ ส่วนนี้ยังไม่เปิดนะครับ แล้วก็รอเวลานะครับ รอผ่านอะไรไป อ่าผ่านแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้น่าจะเป็นชื่อหนังนะครับ Last Crusade โอเคครับ เราไป quest ต่อไปกันนะครับ quest สุดท้ายของ Scouting นะครับ ของแมวมอง ก็น่าจะเป็นแมวมองดูน้องอีนะครับ สมาชิกคนแรกของวงหมูหวาน ส่วนที่เหลือเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับ เราจะต้องเพิ่มค่านะครับ ในบ้านของเราละ เพราะว่าผมไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็บ้าน HORMOK จากนั้นก็แตะตรงนี้นะครับ ตอนนี้ค่า อ่า เห็นไหมฮะ ตรง ตรงสีม่วงๆ เป็นพระจันทร์สีม่วงนะครับ ทางบนซ้ายใช่ไหม อ่า เราจะต้องเพิ่มตรงนี้เป็น สิบเอ็ด นะครับ เราถึงจะผ่าน quest การจะผ่านนะครับ ก็แน่นอนนะครับ เนี่ย บวกหนึ่ง บวกหนึ่งนะครับ ดูไหม โซฟานะครับ บวกหนึ่ง เราซื้อเตียงดีกว่า ห้าร้อย นะครับ ยังไงก็บวกหนึ่งอยู่ละ สำหรับสี่คนนะครับ แล้วก็กดถูกนะครับ เสร็จแล้วกด buy and save นะครับ เรียบร้อยนะครับ quest หลักของเราก็ผ่านเรียบร้อย อ่า มี story ใหม่มานะครับ Part Time เป็นน้องคนใหม่หรือเปล่า น้อง F นะครับ ใช่ไหม อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ คนนี้มีชื่อนะครับ เอ้า ใช่ใช่ น้อง F นะครับ มาละ สมาชิก เอ๊ะ ชื่อนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ทำไมอ่ะ A B C D E F ทำไมใช้ไม่ได้ เอาละผมขาดแล้วนะครับเนี่ย น้อง F S ได้ไหม A B C D E F G น้อง G แล้วกันนะครับ อ่า ได้ปะ อ่า น้อง G นะครับ ถ้าเอาจริงๆก็เป็นสมาชิกคนที่หกนะครับ แต่ว่าเป็นสมาชิกคนที่สองของวงหมูหวาน จากนั้นเนี่ยเราก็ต้องเพิ่มนะครับ แปดแปดเจ็ด นะครับ เกี่ยวกับประมาณว่าค่าชื่อเสียงเนี่ย ก็เนี่ยครับ ได้จากพวกอัปเกรดนะครับ อัปเกรดสิ่งก่อสร้างพวกอะไรต่างๆแบบนี้นะครับอัปเกรด อัปเกรดอะไรดี ผมจะอัปเกรดออฟฟิศนะครับ แต่ว่าเงินผมไม่พอนะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บเงินก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปอัปเกรดออฟฟิศนะดูว่าน้องซีนะครับ จะออดิชั่นเรื่องนี้ผ่านไหมนะครับ อ้าว ปรบมือนะครับ ผ่านแล้ววิธีหาเงินนะครับ ก็ได้จากการ request เห็นไหมฮะ มันจะได้คำว่า pay นะครับ เห็นไหม สามพันสองร้อย นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ อะไรแบบนี้นะ อ่า เรียบร้อยนะครับ เราก็ผ่านภารกิจแล้วนะครับ ก็ค่าชื่อเสียงก็ได้จากประมาณนี้นะครับ ทำนั่นทำนี่นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ต้องรอ ตั๋วนะครับ รอคูณหนึ่งนะ เราถึงจะไป คุยกับน้อง E ได้นะครับ เพื่อเพิ่มค่าศักยภาพให้กับน้อง E เนี่ยเป็น ห้าสิบเอ็ด นะครับ สำหรับผ่าน quest นี้นะนี่นะฮะ ตอนนี้ค่าของน้อง E นะครับอยู่ที่ อ่าอยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ เราก็ต้อง รอนะครับ ออกไปข้างนอกแล้วก็ไปคุยกับน้องนะครับ เพื่อเพิ่ม ค่าศักยภาพ แต่ว่าผมยังไม่มีตั๋วนะครับ เดี๋ยวผมมีตั๋วเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปทำ quest เนาะ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ